แล้วก็สถานการณ์นี้ได้ออกมาแล้วครับ ซี พี ไอ ได้ประกาศเรียบร้อยนะครับนะสรุปว่าเงินเฟ้อยังไม่ได้ลดลงนะครับแล้วก็อ่า core ซี พี ไอ ตัวเนี้ยยังสูงเกินคาดอีกนะจริงๆต้องเป็นผลดีต่อดอลลาร์นะครับนะแต่ว่าเนื่องด้วยตลาดมันขายความกังวลไปก่อนแล้วนะครับจึงทำให้กราฟดีดตัวขึ้นไปนะอ่า จริงๆแล้วอ่า หากตอนนี้เงินเฟ้อไม่ได้ลดลงนะครับครั้งหน้านะครับเฟดก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยนะครับแต่การขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้อาจจะไม่ได้ขึ้นสูงมากหรืออาจจะไม่ได้ขึ้นเลยก็ได้เนื่องจากมันเป็นสถานการณ์บังคับนะเพราะว่าเฟดเขาต้องไปอุ้มธนาคารของเขานะครับเนาะอ่าซึ่งมันเหมือนเป็นการสภาวะบังคับที่จะไม่ให้ขึ้นดอกเบี้ยแต่ถ้าตามหลักแล้วก็ควรต้องขึ้นดอกเบี้ยนะครับเนื่องจากค่าเงินเฟ้อมันไม่ได้ลดลงนะอ่าการจะแก้เงินเฟ้อลดลงก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยนะแต่สถานการณ์นี้เป็นไฟบังคับอ่าแล้วทำให้อาทิตย์หน้าการประชุมในการขึ้นดอกเบี้ย ตลาดอาจจะรับรู้ไปก่อนแล้วก็ได้นะครับกราฟอาจจะตอนนี้ดีดขึ้นไปอาจจะมีการย่อตัวลงมาพักฐานแล้วก็อาจจะไปต่อก็ได้เนื่องจากว่าตลาดได้ โอเครับรู้แล้วยังไงดอกเบี้ยก็ยังไม่ขึ้นนะก็อาจจะทำให้มีแรงที่จะไปต่ออะไรอย่างนี้นะครับเนาะในส่วนของตลาดคริปโตเรานะส่วนดอลลาร์ก็ต้องจะประคองต่อไปนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารนะจากข่าวประเด็นร้อนในวันนี้กันสักหน่อยนะครับว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับเนาะ ก็มาที่ข่าวแรกนะครับ The Standard นะครับนะ .co นะครับเนาะก็ อ่าข่าวว่าหุ้นกลุ่มการเงินทั่วโลกนะครับมูลค่าหายไปกว่า สิบหก ล้านล้านบาทภายใน สาม วันนะผลกระทบจาก เอส วี บี ล่มล้มละลายนะฮะเนาะก็ใครที่ถือหุ้นเกี่ยวกับธนาคารนะก็ต้อง จับตาดูสักเล็กน้อยเนาะยังไงเดี๋ยวถ้าจะอ่านก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเนาะก็ใครที่ดูจากทาง TikTok ก็ตามไปดูได้นะครับเนาะจากทาง U นั่นแหละ แอปสีแดงนะครับเนาะ โอเคเราไปที่ข่าวต่อไปนะครับเร็วๆเนาะอันที่สองนะครับก็อันนี้เป็นคุณสตีเฟนนะครับเนาะก็เป็น ซี อี โอ นะครับเนาะทางด้าน FinTech นะครับเนาะฝ่าย FinTech แล้วก็ของ Meta นะครับได้โพสต์ข้อความในทวิตนะครับบอกว่าบริษัทเตรียมที่จะปิดการใช้งานฟีเจอร์นะครับเนาะอย่างเช่นพวก เอ็น เอฟ ที ทั้งใน Instagram แล้วก็ใน Facebook นะครับนะตอนนี้นะครับเนาะก็จะไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะเออเพื่อเอามาสนับสนุนแบบ Creator อะไรพวกนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีกลุ่มสำหรับให้ได้ไปใช้งานสำหรับ Creator เลยนะครับเนาะก็อาจจะเป็นแอปออกมาอีกแอปหนึ่งที่เอาไว้แข่งขันกันในตลาดต่อไปนะครับเนาะก็ยังไงก็จับตาดูนะครับเนาะอ่า โอเคถ้าใครอยากอ่านต่อเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวไปที่ข่าวต่อไปก็แอบอันนี้ก็จะเป็นของเจ้าพ่อพ่อรวยสอนลูกนะครับคุณโรเบิร์ตคิโยซากินะครับนะก็ได้ออกมาติว่าไบเดนสักเล็กน้อยเนาะอ้างว่าเงินช่วยเหลือเนี่ยไม่ทำให้ผู้เสียภาษีต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับเนาะเออ ก็เป็นเงินที่พิมพ์เงินปลอมที่พิมพ์ขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะแล้วก็เพราะว่าเงินยังเฟ้ออยู่อ่าแล้วก็เขาก็มีการพูดว่า เนาะสินทรัพย์ถัดไปที่น่าสนใจก็คือเขาก็จะค่อนข้างตรงข้ามกับดอลลาร์อยู่แล้วนะครับเนาะแล้วเขาก็บอกว่าเออก็มาถือบิตคอยน์สิอะไรประมาณนี้นะครับเนาะโอเคถ้ายังไงก็อยากอ่านเพิ่มเติมเดี๋ยวก็แปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับเนาะก็ ทางคุณโรเบิร์ตตอนนี้ก็เชียร์บิตคอยน์นะครับนะ btc แล้วก็หรือว่าทองคำอะไรประมาณนี้นะฮะอ่า อ่าอันนี้จาก cryptonews dot com นะครับเนาะก็เป็น เหรียญมีมนะครับนะได้เติบโตกว่าราวๆโอ้โห ห้าร้อย เค นะครับเนาะห้าแสนนะอ่าภายในสามวันนะครับเนาะเออ ก็ยังไงก็ไปติดตามจับตาดูเหรียญมีมตัวนี้ก็ได้นะ Love and Hate Shinu หรือเปล่านะครับเนาะ อ่าก็เป็นเหรียญที่ กำลังเข้ามาในกระแสนะครับเนาะก็ยังไงก็ลองไปตามตามดูแล้วกันเนาะตัวนี้เออ โอเคนะครับก่อนจากวันนี้นะครับเนาะก็ตัวนี้ก็เป็นบทความใน Crypto News กันนะฮะอ่าคุณไซมอนนะฮะก็บอกว่าคริปโต ที่จะมีศักยภาพในปีนี้นะครับเนาะที่จะ มีทางไปถึง หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เลยนะฮะเนาะก็มีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะฮะตัวแรกนะครับนี่ ที่พูดไปเมื่อกี้เลย Love Hate Shinu นะครับเนาะก็เพิ่งเปิดตัวไปได้สามวันนะฮะนะก็เป็นแพลตฟอร์มที่มี อ่าสำรวจความคิดเห็นอะไรประมาณนี้นะแต่ต้องไปเจาะลึกอีกทีนะครับเนาะส่วนตัวก็ เดี๋ยวไปดูศึกษาเชิงลึกอีกทีนะตอนนี้ก็ดูคร่าวๆไปก่อนโอเคตัวที่สองครับเป็น Luna C นะครับเนาะ Luna C ก็มีโอกาสที่จะไป หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะก็ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าเนาะ ตอนร่วงร่วงยับนะครับอ่าตอนกลับขึ้นไปก็อาจเป็นไปได้นะเออถ้ามีความกาวมากๆนะอ่า เหรียญที่สองนะครับเป็น Dash to Trade นะครับเนาะ ดี ทู ที นะครับเนาะตัวย่อมันนะครับนะ ดี ทู ที นะครับนะก็ลองเข้าไปค้นดูอีกทีนะครับเนาะว่าน่าสนใจหรือเปล่านะครับเนาะอ่า โอเคตัวที่สี่นะครับนะตัวที่สี่ของเราจะเป็น Dogecoin ของเรานะฮะ Dogecoin ตัวนี้จะไปได้ไกลไหมนะก็ไม่แน่นะอาจจะไป หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ก็ได้นะเออเกิดอีลอนมัสก์บอกเออเอาไว้ใช้ชำระค่าธรรมเนียมใน Twitter นะครับเนาะเออ Dogecoin เราอาจจะเป็นไปได้นะฮะนะอ่าแล้วก็ตัวนี้สุดท้ายหรือยัง โอเคตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็น C ซี เอช จี นะครับเนาะก็ Electric อืม Charging นะครับนะเออ ตัวนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายนะครับลองไปติดตามดูกันได้นะครับเนาะเออว่าตัวนี้จะเป็นยังไงเนาะ อ่า โอเคสำหรับวันนี้ก็เอาเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะก็ตอนนี้ก็ยังไงก็จะค่อยๆพยายามอัปเดตข่าวสารกันเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในตอนเช้าจะมาวิเคราะห์ดูกราฟกันอีกทีนะครับเนาะก็ยังไงก็ฝากติดตามนะภาคเช้านี้จะเป็นการวิเคราะห์เทคนิคนะครับเป็นกราฟแล้วก็ส่วนตอนค่ำๆเย็นๆนี้จะเป็นเหมือนรวบรวมข่าวสารประจำวันแล้วกันเนาะก็จะพยายามหามาให้นะครับเนาะที่น่าสนใจนะครับเนาะข่าวที่แอดคิดว่าน่าสนใจต่อชุมชนของเรานะครับเนาะก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรก็กดฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ยังไงหากใครมีข้อแลกเปลี่ยนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเนาะแล้วตอนนี้ก็เป็น partner จาก Bybit แล้วก็ Bitget ยังไงก็ใครที่ยังไม่ได้ใช้ก็ลองไปใช้นะครับมีลดค่าธรรมเนียม สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะผ่าน Sniper Shot crypto นะครับเนาะแล้วก็ยังมีกิจกรรมมากมายนะที่แจกนะครับนะตอนนี้ก็แจกไปเดือนนี้ก็แจกไปรวมๆเกือบร้อย ยู เอส แล้วฮะโอเคยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ